ครับขณะนี้เราก็ยืนอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงนะครับ เนี่ยพระธาตุหลวงที่อยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับก็เป็นพระธาตุที่เรียกว่าใหญ่และก็สูงที่สุดในประเทศลาวมีความสูงถึง 45 เมตรด้วยกันนะครับ สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับสมัยที่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ยได้ย้ายราชธานีนะครับจากหลวงพระบางมาที่นครเวียงจันทน์นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมครับว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนครับ มุมนี้ก็ นะฮะจะเป็นมุมด้านหน้านะครับที่เป็นมุมยอดนิยมที่เราจะต้องถ่ายเก็บไว้รูปหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปหามุมด้านในต่อ เรียกว่าช่วง กลางวันนี่ก็เป็นช่วงที่ผู้คนมากราบไหว้สักการะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับตรงนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวขอผมถ่ายตรงนี้นิดนึง เพราะเราจะเห็นประตูนะฮะสองข้างถ้าได้มุมกว้างเห็นประตูสองข้าง ตรงนี้จะเป็นรูปของการถ่ายย้อนแสงนิดๆนะครับแต่ผมว่าท้องฟ้าโอเคเลย จะลองถ่ายดูด้วย HDR อีกแล้วครับ เพราะ HDR ช่วยเราได้ ได้รูปสวยอีกแล้ว ฝั่งนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้คนน้อยหน่อย ผมจะลองเอาฉากหน้านะครับเอาหลังคามาเป็นกรอบหน่อยนะครับ อีกอย่างเราอยู่ด้านในด้วยทำให้ไม่ร้อน เดี๋ยวถ่ายแบบ balance บ้าง balance คือหมายความว่าผมจะอยู่กลางเลยนะเห็นไหมผมอยู่ตรงกลางเลยกำแพงของตัวพระธาตุเนี่ยครับกลางปีกออกไปด้านซ้ายขวาของรูป วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคของการถ่ายภาพนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินมารอบๆเนี่ยผมได้ใช้เทคนิค HDR ในกล้อง EOS 5D นะครับ วันนี้ EOS 5D เนี่ยเป็นกล้องรุ่นใหม่เขาเรียกว่า 5D Mark III นะครับซึ่งเป็นกล้อง 5D Mark III ที่พัฒนามาจาก Mark II นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างจาก Mark II นะครับ ตั้งแต่ความละเอียดก็ 22 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือโหมดมีโหมด HDR ด้วย HDR คืออะไรครับ ปกติเราถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยที่มี contrast สูง เช่นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ่ายภาพท้องฟ้าด้วย แล้วก็มีพระธาตุด้วยนะครับ แน่นอนถ้าเราท้องฟ้าไว้พระธาตุอาจจะมืดไป เราเอาพระธาตุไว้ท้องฟ้าก็อาจจะสว่างเกินไป ทีนี้การใช้ HDR คือการที่กล้องจะถ่ายรูปทีนึง3รูปนะครับ เป็นรูป normal over แล้วก็ under เสร็จแล้วเอา 3 รูปนี้มารวมกันนะครับ ก็จะได้ทั้งรายละเอียดของส่วนมืด และก็ส่วนสว่างมาอยู่ในภาพภาพเดียวกัน วิธีการตั้งยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะใช้โหมดนะครับ วันนี้เราจะใช้โหมดทีวีเพื่อผมต้องการให้ shutter speed สูงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันมี 3 ภาพติดกัน ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยในวันนี้ นั่นหมายความว่าภาพทั้ง 3 ภาพควรจะอยู่ในบริเวณจุดๆเดียวกันตลอด ภาพจะได้ไม่เหลื่อมนะครับ shutter speed ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก1ส่วน500 วินาทีนะครับ แล้วก็รูรับแสงปล่อยให้กล้องมันจัดการให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราไปโหมด Drive ก็คือโหมดในการถ่ายภาพ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูง หรือ High Continuous Mode นะครับ เพื่อจะให้ถ่ายทีหนึ่ง3รูปด้วยความรวดเร็ว หลังจากนั้นไปที่ตรงบริเวณด้านหลังกล้องนะครับ จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งซึ่งเป็นปุ่มเป็นรูปพู่กันสีนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า HDR นะครับ เข้าไป HDR เนี่ยกดคำว่า Set ปั๊บนะครับ ในบรรทัดแรกก็จะเป็น Adjust Dynamic Range ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเป็น auto ก็ได้ ให้กล้องมัน adjust เองก็คือ มันก็จะหาความต่างระหว่างแสงที่ under กับ over นะครับว่ามีความต่าง 1 หรือ 2 หรือ 3 stop นะครับให้มัน auto ไว้ เลื่อนลงมาที่บรรทัดที่ 2 เป็น Effect Effect เนี่ยวันนี้ผมจะใช้ Effect ที่ในนี้ใช้ชื่อว่า Art Bowl นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Art แล้วก็มีสีที่ค่อนข้างจัดจ้านนะกด Set ลงไป เสร็จแล้วนะครับ ตรงบริเวณบรรทัดที่ 3 Continuous HDR นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเซตให้เป็น one shot only หมายความว่าถ่ายรูปเดียวหลังจากนั้นเข้าสู่โหมดปกตินะทีนี้วันนี้เราจะถ่าย HDR หลายรูป เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนไปที่โหมด every shot นะครับ ก็คือถ่ายทุกรูปเป็น HDR แล้วก็ลงมาบรรทัดต่อมาก็เป็น Auto Image Align นะครับ เราจะไปเซตที่ Enable นั่นหมายความว่าถ้ารูป 3 รูปมีความเหลื่อมกันเนี่ย กล้องมันก็จะช่วย adjust ให้เรานะครับ ให้ความเหลื่อมหายไปนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ Save Source Image นะครับ เราสามารถที่จะเลือกที่จะบันทึกทั้ง 3 ภาพ แล้วก็ภาพสุดท้ายคือภาพ HDR ทั้งหมด 4 ภาพเก็บไว้ในกล้อง หรือจะเลือกบันทึกเฉพาะรูปที่เป็น HDR อย่างเดียวนะครับ วันนี้เราจะใช้เลือกบันทึก HDR อย่างเดียวนะครับ อีก 3 ภาพเราไม่เอานะก็กดเป็น HDR image only นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปถ่ายแล้ว ครับมุมนี้นะครับก็เป็นมุมหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราใช้มุมที่เป็นเขาเรียกเป็น Lens wide angle นะครับเลนส์มุมกว้างเนี่ยถ่ายตรงนี้นะครับมุมของพระธาตุตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เรียกว่า ยิงเข้าไปเป็นเส้นนำสายตานะครับแล้วทำให้องค์พระธาตุเนี่ยดูสง่านะครับน่าเกรงขามขึ้น ตอนนี้ผมก็จะมาเดินหามุมในการถ่ายภาพนะครับท้องฟ้าซึ่งค่อนข้างจืดเนี่ยแน่นอนเราต้องหาพ็อปหรือหาฉากหน้าที่น่าสนใจเป็นการดึงดูดสายตาของคนดูภาพนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเราดูมาถึงตรงนี้จะเห็นว่ามีต้นตาลอยู่ตรงนี้ผมว่าต้นตาลน่าจะเป็นฉากหน้าที่ดีนะครับ แล้วก็จังหวะที่ด้านบนท้องฟ้าเนี่ย ตัวพระอาทิตย์เองก็อยู่เรียกว่าอยู่หลังเมฆนะครับไม่ถึงกับสว่างมากแต่เห็นมีความสว่างอยู่บ้างเดี๋ยวผมจะลองเอาพระอาทิตย์เอาต้นตาลแล้วก็ เอาตัวพระธาตุนะครับมาอยู่ในรูปเดียวกันนะ แล้วก็ใช้ HDR ผมว่าน่าจะ work ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับการถ่าย HDR นะครับก็ทำให้เราได้ลุ้นนะครับว่าในช่วงของการ process ที่เอารูป3รูปมารวมกันเนี่ย รูปมันจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็รูปออกมา ก็ได้ดั่งใจครับก็สวยงามนะเห็นพระอาทิตย์ด้วยเห็นต้นตาลด้วยแล้วก็ เห็นตัว องค์พระธาตุด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หน้าดาว Coffee The Tea Room นะครับเราจะไปดูว่ากาแฟที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อของประเทศลาวเนี่ย มันขึ้นชื่อยังไงรสชาติขนาดไหนตามเข้าไปดูครับ เข้ามาถึงนี่ครับก็ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในออฟฟิศเลยครับก็จะเหมือนกับเป็น tea room ประจำออฟฟิศครับเรียกว่า ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาปุ๊บก็จะมาจิบกาแฟกันในออฟฟิศกันเลยนี่ครับก็ คาปูชิโน่ใช่ไหมครับ กลิ่นกาแฟของคุณ สุดยอดครับเขาบอกกาแฟที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแต่ปลูกเองเลยครับแล้วก็ทำเองด้วย อร่อยมากครับหอม เดี๋ยวเรามาชิมอาหารสไตล์เวียดนามของที่นี่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเหมือนกัน นะครับเขาบอกท่านประธานของที่นี่เนี่ยมากำกับดูแลเรื่องการกระบวนการในการทำอาหารเองเลย อย่างนี้เราต้องชิมครับ